สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV วันนี้พูดถึงเรื่องคณะรัฐมนตรีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอีกครั้งหนึ่งครับ จะเปรียบเทียบกับคณะรัฐมนตรีของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ใช่แล้วฮะจะเปรียบเทียบทั้งที่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีนะครับ ดูจากการคาดการณ์ของสื่อ หนังสือพิมพ์แต่ละฉบับนะฮะในช่วงแรกก็จะมีการคาดการณ์จาก คมชัดลึกและกรุงเทพธุรกิจ หลักๆนะฮะในช่วงหลังผมก็เริ่มไปอ่าน Post Today แล้วก็ Bangkok Post แต่ว่าเมื่อเช้านี้อ่านหนังสือพิมพ์มติชน ก็มีการคาดการณ์ถึงบุคลากรทางการเมืองสำหรับ รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์คราวนี้เทียบรายต่อรายเลยดีกว่าวันนี้นะครับเทียบรายต่อรายเลยเชื่อว่าครม.ของคุณยิ่งลักษณ์น่าจะดูแล้วมีความแข็งแกร่งมีความเชี่ยวชาญมากกว่า คุณอภิสิทธิ์อันนี้ผมวิเคราะห์อย่างแฟร์ๆจริงๆนะฮะคือบางกระทรวงเนี่ยในยุคของคุณอภิสิทธิ์ก็แข็ง แต่บางกระทรวงก็ไม่แข็ง นะฮะเอาง่ายๆแล้วกันนะฮะคือ กระทรวงที่ถูกมองว่าอ่อนที่สุดในยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย เป็นกระทรวงที่ให้โควต้าไปกับกลุ่มภูมิใจไทยหรือพรรคภูมิใจไทย และนั่นก็คือ กระทรวงพาณิชย์คราวนี้ผมไม่ทราบไม่รู้ด้วยซ้ำไปและเชื่อว่าน่าจะไม่ใช่ ที่คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณจะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แต่ถึงแม้ว่าคุณมิ่งขวัญเข้ามาสมมุติว่าเป็นคุณมิ่งขวัญและไม่ได้เป็นคนอื่น ก็น่าจะ มีการบริหารที่ เหนือกว่าคุณพรทิวานาคาไสย นะฮะเอาวันนี้เปรียบเทียบทีละกระทรวงนะฮะคือผมเชื่อว่าตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นจะได้คนที่ไม่ใช่คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าดูจากการคาดการณ์ของสื่อแต่ละสำนัก แต่ว่าสมมุติว่าเป็นมิ่งขวัญถ้าเทียบตัวต่อตัว ก็น่าจะมีผลงานออกมาที่เหนือกว่า ยุคของคุณพรทิวานาคาไสย จริงๆแล้วยุคของคุณพรทิวางานหลักๆของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย ในการทำงานเนี่ยกลับตกไปอยู่ที่คุณอลงกรณ์พลบุตร เป็นคนทำงานหลักนะรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์มาจากพรรคประชาธิปัตย์ในยุคของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ แต่ว่าคุณพรทิวานั้นถูก โจมตีตลอดถ้าคุณไปดูการเสนอข่าวออกมาทั้งในมุมของคอลัมนิสต์หลายคนในมุมของนักเศรษฐศาสตร์วิพากษ์วิจารณ์นโยบายกระทรวงพาณิชย์ก็พูดกันอย่างเต็มปากว่าที่ผ่านมานั้นผลงานของกระทรวงพาณิชย์ไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นกระทรวงต่อกระทรวงผมคิดว่ายุคของคุณยิ่งลักษณ์ถึงแม้ว่าไม่ใช่คุณมิ่งขวัญ ก็น่าจะดีกว่านะถึงเป็นคุณมิ่งขวัญก็น่าจะดีกว่าคุณพรทิวานาคาศัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะดีกว่า คุณชาวรัตน์ชาญวีรกุลหรือเปล่าก็น่าจะดีกว่าคือในความเป็นจริงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตัวจริงก็คือคุณสุเทพ เทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง ถ้าเปรียบเทียบคนที่จะมาดำรงตำแหน่ง ในยุคของคุณยิ่งลักษณ์ก็อาจจะเป็นพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อาจจะเป็นคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นใครนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ หรืออดีตผบ.ตร.พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกก็น่าจะมีความเชี่ยวชาญความชำนาญการเกี่ยวกับงานด้านนี้ มากกว่าคุณสุเทพแล้วก็ไม่มีคดีความ ในแบบที่ กลุ่มคนเสื้อแดงนั้น ตอนนี้เตรียมมอบให้กับคุณสุเทพอย่างเต็มๆเพราะฉะนั้นถ้าไปดูในส่วนนี้ก็น่าจะเหนือกว่ารัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกสุเมธโพมณีเข้ามาแล้ว น่าจะมี เกรดที่สูงกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือเปล่าอันนี้ไม่ค่อยแน่ฮะ เพราะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจริงๆแล้วเป็นถึงอดีตผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็ขึ้นมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในยุคที่ทหารได้ เพิ่ม แสนยานุภาพของกองทัพ นะฮะจากอันดับที่ 28 ของโลกขึ้นมาเป็นอันดับที่ 19 ของโลกเพราะฉะนั้นจะบอกว่าพลอากาศเอกสุเมธนั้นเหนือกว่าพลเอกประวิตรก็อาจจะพูดไม่ได้แต่ว่าถ้าพูดถึงความเป็น นักคิด ความเป็นคนที่สามารถเข้ามาบริหารงานได้ดีกว่าก็อาจจะเป็นไปได้นะ กระทรวงนี้ผมให้ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าใครเหนือกว่าใครคือผมคิดว่ารัฐมนตรีพาณิชย์ในยุคของคุณยิ่งลักษณ์จะเหนือกว่ารัฐมนตรีพาณิชย์ในยุคของคุณอภิสิทธิ์ รัฐมนตรีมหาดไทยจะเหนือกว่ารัฐมนตรีมหาดไทยในยุคของคุณอภิสิทธิ์ รัฐมนตรีกลาโหมอันนี้ยังไม่แน่เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะฮะ รัฐมนตรีคลังอันนี้น่าจะเป็นไปอย่างนั้นคือ อาจจะเป็นคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอาจจะเป็นคุณวิชิตสุรพงษ์ชัยอดีตประธานกรรมการบริหารธนาคาร ไทยพาณิชย์ตามที่มติชนเขาเขียนมาเช้านี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณวิชิตสุรพงษ์ชัยหรือคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลน่าจะมีประสบการณ์ ในแวดวงการธนาคาร และการเงินและการกำกับดูแลมากกว่าคุณกรณ์ คุณกรณ์เป็นอดีต investment banker คุณธีรชัยอดีตรองผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยอดีตเลขาธิการคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ยังเป็นอยู่ในปัจจุบันด้วยซ้ำไป สมมุติว่าเป็นคุณธีรชัยน่าจะทำงานได้เหนือกว่าคุณกรณ์ สมมุติว่าเป็นคุณวิชิตสุรพงษ์ชัย ผมให้สูสีผมไม่ได้ให้คุณวิชิตสุรพงษ์ชัยเหนือกว่าคุณกรณ์แต่ว่าประสบการณ์นั้นแบงก์พาณิชย์อาจจะมากกว่าเพราะอยู่ที่ไทยพาณิชย์มานานแต่ว่าถ้าเป็นคุณธีรชัยผลงานน่าจะออกมานั้นดีกว่าคุณกรณ์ ย้อนไปดู รัฐมนตรีกระทรวงอื่นซึ่งไม่ว่าจะเอาใครมาก็น่าจะดีกว่าในยุคของประชาธิปัตย์คุณโสพลสารัม ผมไม่รู้ว่าใครจะไปนั่งกระทรวงคมนาคมในยุคของคุณยิ่งลักษณ์แต่ว่าน่าจะดีกว่าคุณโสพลสารัม คือน่าจะดีกว่า นะฮะ ถ้าไปดูกระทรวงอื่นๆทั้งหมด แล้วผมเลยว่านี่คือปัญหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ผลงานของกระทรวงต่างประเทศในยุคของปีที่ผ่านมา2 ปีครึ่งเนี่ย ถ้าจะบอกว่าดีนี่อาจจะไม่สามารถพูดได้ถ้าจะบอกว่าเด่นนี่อาจจะพูดได้เต็มปากเลยเด่นมากในทุกเรื่อง กระทรวงต่างประเทศกลายมาเป็นกระทรวงเกรด A และมีความสำคัญมากสำหรับทิศทางของการเมืองไทยในยุคนี้ คดีความต่างๆที่ตอนนี้ทำให้คุณเกษตรนั้นต้องมานั่งทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยจนถึงช่วง2 สัปดาห์สุดท้ายของการเป็นรัฐบาลเนี่ย จริงๆแล้วในมุมสะท้อนเห็นถึงความสำคัญของกระทรวงต่างประเทศในยุคนี้โจทย์หินที่รอรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นใคร เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งใหญ่ที่รัฐบาลใหม่นั้นมีรัฐบาลใหม่นั้นจะมีรัฐมนตรีที่มีคุณภาพสูงกว่ารัฐบาลที่ผ่านมา รัฐบาลที่ผ่านมาคุณอภิสิทธิ์นั้นต้องยอมรับระบบโควต้า แล้วปัญหานอกเหนือไปจากระบบโควต้าก็คือว่าไม่ใช่ว่าคนที่เข้ามาในโควต้าของปชป.ไม่ดี กลับเป็นไปซะว่าคนที่เข้ามาในโควต้าของภูมิใจไทยนั้น ไม่ค่อยมีคุณภาพ แล้วเสร็จแล้วคนที่คุณอภิสิทธิ์เลือกเข้ามาเอง ที่เป็นคนนอกจริงๆเนี่ย ไม่มีเลยนะศูนย์ รัฐบาลปชป.ไม่มีคนนอกเลยศูนย์ไม่มีเลย ในขณะที่คุณทักษิณหรือคุณยิ่งลักษณ์สามารถนำคนนอกเข้ามาได้เนี่ย ถึงครึ่งคณะรัฐมนตรีได้ไป ครึ่งคณะรัฐมนตรี คุณภาพของครม.ในยุคของคุณยิ่งลักษณ์ก็เลยสูงกว่าในยุคของคุณอภิสิทธิ์ และไม่ว่าคุณจะชอบไม่ชอบคุณทักษิณเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เถียงไม่ได้ นะฮะก็คงรอดูแล้วกันว่าผลงานนั้นจะออกมาแล้วโดนใจประชาชนขนาดไหนแต่ผมบอกเลยว่าโอกาสสูงที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์หนึ่งเนี่ย จะดีกว่าบางรัฐบาลของคุณทักษิณด้วยซ้ำไป ในคณะรัฐมนตรีบางชุดของคุณทักษิณอาจจะสู้ยิ่งลักษณ์หนึ่งไม่ได้ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ให้ดูปกนิตยสาร The Economist ฉบับที่มีการวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับพูดถึงจีน ในเล่มล่าสุดว่าเป็น rising power เป็น อำนาจใหม่นะกำลังพังงาดขึ้นมาปกครองโลก แต่ว่าเป็น power ที่มีความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา Economist ใช้คำว่า rising power anxious state นะฮะ มีบทความพิเศษ 14 หน้า อยู่ในเล่มนี้ คือผมยังไม่ได้อ่านฮะ เพราะว่าผมเบื่อเรื่องจีนเรื่องอเมริกามากมันเป็นเรื่องเดิมๆเรื่องมหาอำนาจใหม่อะไรอย่างนี้แต่ว่าคนไหนสนใจเข้าไปอ่านได้ที่ผมอ่านคือหน้าที่31ฮะ นี่ภาพคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ใส่ผ้า โพกหัวแบบแดงแล้วไปหาเสียงกับชาวมุสลิมนะฮะ อันนี้ให้ดูนิดหนึ่ง นั่งลองอ่านดูเขาตั้งชื่อหัวบทความว่าลัคกี้ยิ่งลักษณ์โชคดี ที่ได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีหลายเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่ รัฐบาลนี้จะต้องเข้ามาสะสางที่เป็นปัญหาที่ตกค้างมาหลายยุคหลายสมัย แล้วก็พูดถึงโจทย์สำคัญ นะฮะว่า อะไรจะทำให้รัฐบาลนี้อยู่รอดหรือไม่ แล้วมีข้อความเล็กๆบอกว่า the minnows will decide the minnows will decide หมายความว่าอย่างไรต้องไปเปิด dictionary ของคำว่า minnows ดูแล้วกัน พักกันสักครู่กับช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องราวของตัวเลข ผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยนะฮะเปรียบเทียบปี 2007 กับ 2011 เนี่ย 2554 เนี่ยนะฮะกับ 2550 เนี่ยตัวเลขผลของ Party List Vote เนี่ยมันต่างกันขนาดไหนสำหรับเพื่อไทยและก็ปชป.เนี่ยช่วงหน้ามาสรุปกันครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบผลของการเลือกตั้งสำหรับ Party List พรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคพลังประชาชนนะครับย้อนกลับไป 4 ปีที่แล้ว ปีพุทธศักราช 2550 ตอนนั้นมีการเลือกตั้งในยุคที่คุณสมัครสุนทรเวชเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชน ไปดูกราฟิกชิ้นนี้นะครับจะปรากฏอยู่บนหน้าจอว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ย Party Vote 2007 เนี่ย พรรคพลังประชาชนหรือ PPP เนี่ยนะฮะมาเป็นอันดับที่ 1 แต่ว่าคะแนนเสียงในสัดส่วน Party List อยู่ที่ 41.08% ฮะไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะฮะ 41.08% ก็คือได้ไป 34 ที่นั่งนะครับนี่คือภายใต้รัฐธรรมนูญ 2550 ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข แบบที่เปลี่ยนสัดส่วนมาเป็นแบบในปัจจุบันนะครับ 375 กับ 125 อันนี้เป็นสูตรเดิม พรรคประชาธิปัตย์ DEMS นะฮะ DEMS ได้ไป 40.44 คือน้อยกว่าพลังประชาชนเพียงแค่ 1 ที่นั่งเท่านั้นเอง คุณดูรวมคะแนนเสียงทั้งประเทศนะฮะ 12,331,000 1,381 เสียง พลังประชาชน ประชาธิปัตย์ 12,138,960 และเสร็จแล้วก็มีเพื่อแผ่นดินได้ไป 5% ชาติไทยได้ไป 4% รวมใจไทยชาติพัฒนาได้ไป 2.5% แล้วก็มีประชาราษฎร์ได้ไป 1.4% คือในภาพรวมไปไปมาๆเนี่ย สูสีมากแทบจะเสมอกันเลยด้วยซ้ำไปถ้าดูในสัดส่วนปาร์ตี้ลิสต์ในปี 2007 นะฮะ 2550 ถัดไป 4 ปีนะฮะอะไรเกิดขึ้นปรากฏว่าความที่รัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบริหารงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ ประชาชนนั้นเลือกที่จะเลือก พรรคที่ เป็นตัวแทนของ ฝ่าย พลังประชาชนไทยรักไทยก็คือตั้งชื่อขึ้นมาใหม่เป็นเพื่อไทยนะฮะ เพื่อไทยเนี่ยได้ไป 61 ที่นั่ง บนสุดนะฮะ 15,774,190 เสียง 61 ที่นั่ง อันนี้เกินครึ่งหนึ่งไหมฮะก็ ยังไม่ถึงขั้นเกินครึ่งหนึ่งถ้าคุณพูดถึง 125 ทั้งหมดแต่ว่าขาดลอยไหมก็ขาดลอยเพราะว่าประชาธิปัตย์อันดับ2เดมส์เนี่ยได้ไป 11,433,762 ที่นั่ง 62 เสียง 44 ที่นั่ง คือน้อยกว่า ก็คือบวกกับ6 11 10 น้อยกว่า 17 ที่นั่งนะฮะภูมิใจไทยนี่ห่างเลยนะฮะได้ไป 1,281,577 เสียงได้ 5 ที่นั่ง รักประเทศไทยของคุณชูวิทย์ ได้ไป 4 ที่นั่ง 998,603 เสียง แล้วก็มาด้วยชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน รักสันติของร้อยตำรวจปุรชัยได้ไป 1 ที่นั่งมาตภูมิ 1 ที่นั่งพลังชน 1 ที่นั่ง แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าขนาดหลังยึดอำนาจเนี่ยนะฮะ พลังประชาชนก็ยังชนะแต่ว่าชนะไม่ขาดลอย และเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อกลไกประชาธิปไตยได้เข้ามา มีผลต่อการเลือกตั้งต่อการทำงานของรัฐบาลมีฝ่ายค้านคอยตรวจสอบการทำงานของคุณอภิสิทธิ์ ถึงเวลาเนี่ยประชาชนก็ไม่ค่อยชอบพอกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วถึงเวลาก็เลือกเพื่อไทยมากขึ้นคือมากกว่าพลังประชาชน นะฮะจาก 41% นะฮะ มาเป็นในระดับที่เกือบ 50% อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคะแนนเพื่อไทยนั้นเพิ่มขึ้น ผมไม่อยากจะบอกว่าคะแนนเพื่อไทยนั้นเพิ่มขึ้น เพราะว่ากระแสพันธมิตรตก ผมไม่อยากที่จะบอกว่า คะแนนเพื่อไทยนั้นเพิ่มขึ้น เพราะว่า คนนั้นเบื่อหน่ายกับความอยุติธรรมของกระบวนการตุลาการพิวัตร ผมไม่อยากจะบอกว่า คะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีเสื้อแดงเกิดขึ้นมา ผมก็ไม่อยากจะบอกว่าคะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนนั้นคิดถึงคุณทักษิณ คือทั้งหมดนั้นมันเป็นสิ่งที่อาจจะพิสูจน์ไม่ได้ แต่ว่าคะแนนเพื่อไทยนั้นเพิ่มขึ้นโดยชัดเจน และถ้าเอาง่ายๆก็คือเพราะว่าการบริหารงานของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์รัฐบาลปัจจุบันนั้นไม่โดนใจประชาชน นะฮะจาก 12 ล้านมาเป็น 15 เกือบ 16 ล้าน ถึงเวลาของช่วง Global Voices
Vamos a dar una
เมื่อคืนนี้นั่งดู BBC Al Jazeera CNN ทุกช่องในโลกถ่ายทอดสด รูเพิร์ต เมอร์ด็อกนะครับเจ้าของบริษัท News International และลูกชายเจมส์ เมอร์ด็อก ทั้งสองคนนะฮะคนนี้คือตัวพ่อนะฮะ ตัวพ่อจริงๆฮะคนนี้ไม่ธรรมดาเป็นเจ้าของสื่อในอังกฤษ หนังสือพิมพ์ The Sun Sunday Times News of the World ซึ่งเพิ่งปิดไปแล้วก็เป็นเจ้าของสื่อใหญ่ๆในสหรัฐอย่างเช่น Wall Street Journal แล้วก็ Fox News ด้วย ไปให้การต่อสภาอังกฤษแล้วก็ไม่ยอมรับถึงความ ที่หนังสือพิมพ์ของเขาได้ไปสั่งการให้ผู้สื่อข่าว จ้างนักสืบสวนสอบสวนดักฟังแหล่งข่าวถึง 4,000 คน รูเพิร์ต เมอร์ด็อกไม่ยอมรับบอกว่าไม่ได้เป็นคนสั่งการไม่แสดงความรับผิดชอบแต่ว่าขอโทษ ขอโทษต่อประชาชนขอโทษต่อเหยื่อและขอโทษต่อสาธารณชน ปัญหาของเมอร์ด็อกหลังจากนี้คือปัญหาทางกฎหมายฮะ ทางสังคมเนี่ย ถูกเซ็นเซอร์และถูกกดดันแน่นอนแต่ว่าเขาไม่เป็นคนที่เคยสนใจกระแสสังคมอยู่แล้ว เพราะถูกมองว่าเป็นฝ่ายร้ายฝ่ายอธรรมมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าปัญหาของเขาตอนนี้คือเขากำลังถูกตรวจสอบโดยรัฐบาลสหรัฐ ว่าผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ของเขาเนี่ยไปดักฟังเหยื่อของโศกนาฏกรรมเหตุการณ์ 11 กันยายนปีคริสตศักราช 2001 หรือเปล่า ถ้าไปดักฟังเหยื่อ 9/11 รัฐบาลสหรัฐไม่มีทางที่จะปล่อยวางเรื่องนี้ ในที่สุดเมอร์ด็อกก็ต้องเจอการตรวจสอบทั้งในสหรัฐแล้วก็ในออสเตรเลียด้วยเอาให้หมดเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของสื่อในออสเตรเลียมากกว่า 10 ฉบับ นี่คือชีวิตของรูเพิร์ต เมอร์ด็อกในช่วงบั้นปลายช่วงที่อาจจะสามารถมีความสุขได้ตามคนปกติที่เป็นอภิมหาเศรษฐีมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านเหรียญ แต่ว่าเมื่อวานนี้ต้องไปให้การในสภาอังกฤษแล้วก็มี ผู้ชายคนหนึ่งถือนะโฟมเป็นพายโฟมสีขาวเข้าไปแล้วก็โปะอยู่ที่หน้าเมอร์ด็อก แทบจะสกัดไม่ทัน นะครับก็เป็น เคราะห์ร้ายของรูเพิร์ต เมอร์ด็อกแต่ว่าบางคนอาจจะมองว่าเป็น สิ่งที่สื่อที่ไม่มีจรรยาบรรณควรที่จะได้รับ คือได้รับการตรวจสอบ สื่อที่ไม่มีจรรยาบรรณกลับมาได้รับการตรวจสอบจากนักการเมือง แปลกดี พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องราวอื่นนะครับในรายการ The Daily Dose ข่าวที่คุณทักษิณเนี่ยจะไปฉลองวันเกิดที่ อินโดนีเซียบาหลีนี่ก็ทำให้ผมคิดถึงเรื่องคุณทักษิณวันนี้ก็เลยเอา Daily Quote คุณทักษิณมานะฮะ พูดมาหลายวันแล้วเกี่ยวกับเรื่องของความปรองดองความสมานฉันท์คุณทักษิณบอกว่าต้องเข้าใจเลยว่าทุกอย่างมันไม่ overnight ก็ต้องค่อยๆพูดกันสมานฉันท์ไม่ใช่ผลัดกันฉัน ต้องคิด ว่าจะทำอย่างไรให้มีการปรับปรุงตัว ให้เขาแก้ไขปัญหาคนไหนที่ไม่ถูกต้องก็ต้องย้ายไปที่เหมาะสม แต่ต้องให้มีหลักเกณฑ์ไม่ใช่อยู่ๆจะไปทำโน่นทำนี่นั่นไม่ได้ ถ้ารู้แล้วว่าใครคนผิดเป็นใครคนผิดก็ยอมรับผิดซะ คนไทยก็ให้อภัยคนไทยเป็นคนพุทธ ให้อภัยกันไม่ยากบางทีประเทศไทยเวลามันมีอะไรจบมันก็จบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ก็จริงนะฮะ แต่ผมดูท่าทีของสื่อที่ไม่ปรองดองกับฝ่ายของคุณทักษิณแล้วก็ บทบาทของกองทัพแล้วก็กระบวนการตุลาการภิวัตน์ซึ่งช่วงนี้เงียบไปเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาปรองดองกับคุณทักษิณนะฮะเขาแค่ take a break ชั่วคราว ผมก็มองว่าฝ่ายรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็ ถ้าปรองดองก็คง take a break ชั่วคราวเหมือนกัน น่าลองคิดดูไปดู Five Factor ในวันนี้ครับ EU อาจยกเลิกคำสั่งห้ามนำเข้าไก่สดแช่แข็งจากไทยนะครับ พร้อมมีการประเมินมาตรการควบคุมและเฝ้าระวังโรคของไทยอีกครั้งหนึ่งด้วย Factor ที่ 2 นะฮะ เงินเฟ้อจีนสูงถึง 6.4% ในเดือนมิถุนายนหลังเพิ่มขึ้น 5.5% ในเดือนพฤษภาคมไปแล้วก็เป็น อัตราที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆน่าจะเกินเป้าแล้วนะฮะตอนนี้ Factor ที่ 3 นะครับ ICT เสนอ ทบทวนสัญญา 3G กสท True อาจจะถูกจับตามองตอนนี้ รัฐบาลใหม่ก็มีหน้าที่ในการพิจารณาเรื่องนี้ผมอยากจะดูเหมือนกันรัฐบาลใหม่ผมไม่รู้เหมือนกันว่านโยบายเรื่องนี้เขาเป็นอย่างไร รัฐบาลใหม่ จะเป็นมิตรกับ True หรือเปล่า น่ารอดูเหมือนกัน Factor ที่ 4 ดุลการค้าจีนสูงที่สุดรอบ 7 เดือนนะครับแล้วก็มี Factor ที่ 5 EU ประเมินโอกาสที่อิตาลีจะกลายเป็นเหยื่อวิกฤตหนี้รายถัดไปตอนนี้ประเมินอยู่ อิตาลีก็ไม่มีธนาคารที่ ไม่ผ่าน stress test ยังมีอยู่แค่แบงก์เดียวหรือ2แบงก์มีน้อยมากส่วนใหญ่ไปอยู่ที่สเปนนะฮะแต่ว่าก็น่าเป็นห่วงอยู่เพราะหนี้สาธารณะนั้นสูงเหมือนกัน Daily Pick วันนี้เป็นภาพอะไรอ้อแผนที่ที่ออกมาฟ้ากับแดงเนี่ยนะฮะ ฟ้าอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวา 262 เสียงของแดงเพื่อไทย 160 เสียงของประชาธิปัตย์ สีฟ้าแล้วก็นี่ดึงมาจากหนังสือพิมพ์เข้าใจว่าน่าจะเป็น Nation มั้งนะฮะแต่ว่า ประเด็นก็คือว่า มันก็แปลกนะฮะเราเข้ามาอยู่ในยุคที่พรรคหนึ่งชนะไปครึ่งประเทศ ครึ่งหนึ่งข้างซ้าย อีกพรรคหนึ่งชนะทิศตะวันออกข้างขวาไปข้างบนเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนืออีกพรรคหนึ่งชนะข้างซ้ายทิศตะวันตกแล้วก็ลงมาทางตอนใต้ เวลารายงานข่าวเกี่ยวกับซูดานเกี่ยวกับโคโซโวเกี่ยวกับติมอร์ตะวันออกเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยจะคิดถึงเรื่องของประเทศไทยที่จะต้องแยกออกเป็นสองเนี่ยนะ ไม่อยากที่จะแยกออกเป็นสองแต่ว่าทำไมไม่รู้ท่าไหน เวลามีการเลือกตั้งทีไรมันออกมาอย่างนี้ทุกที มันสปลิตตั้งแต่กรุงเทพไปซ้ายและขวา บนล่างด้วยดูแล้วน่าเป็นห่วง นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ ติดตามกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมชมรายการ Intelligence วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ